ครับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับ ตอนดึกเนาะครับเนาะครับขณะนี้ก็ เวลานะครับ เกือบจะ6 ทุ่มนะครับพี่น้อง FC ครับแอบจะลงแนวทาง ลาวพัฒนาของอาจารย์เวียงจันทน์ต่อนะครับเพราะว่าโทรคุยกันเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ ครับเพิ่นก็เสียดายแห้งนะครับพี่น้อง FC เพิ่นเป็นหยังคือบ่จับคู่ให้91นะครับเพราะว่าเลขวินของเพิ่นนะครับเป็นแค่เลขวิน3ตัวนะครับพี่น้อง FC ครับเป็นแค่เลขวินก็มี0นะครับมี1มี9นะครับเลขวิน3ตัวนะครับ ครับอาจารย์ก็มาจับคู่ให้เลข3ตัวกับ901 090นะครับพี่น้อง ครับส่วนจับคู่เลข2ตัวนะครับก็ให้พี่น้องเข้าแค่00 01แล้วก็90ครับ ครับอาจารย์ เวียงจันทน์ได้มาแล้วนะครับสำหรับ รอบนี้นะครับแนวทาง ครับเป็น เลขมีที่มาคือเก่านะครับพี่น้อง FC บ่แม่นเลขสูตรของอาจารย์นะครับ ครับมื้อนี้นะครับอาจารย์มี <coughs> ของแถมนะครับเนาะ ก็คือ เป็นรัฐบาลไทยมาฝากพี่ตอนน้องเฮานำนะครับเนาะ ครับเพราะว่าแอดจะลงเลขลาวนะครับมื้อนี้ก็ อาจารย์ฝากบอก แถมให้พี่น้อง FC เฮาพร้อมเนาะครับเนาะสำหรับแนวทาง อันนี้ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับอาจารย์เพิ่นก็แค่เลขสูตรของเพิ่นนะครับ ส่วนเลขมีที่มานะครับเป็นเลข <coughs> คือจังแอดเว้าไว้ล่ะพี่น้อง FC บ่อยากเว้าไปหลายนะครับเว้าไปหลายแล้ว มันจะเกินไปนะครับ กับแนวทางนะครับเนาะ ก็ถือว่านะครับเลข ของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับ เข้านะครับแต่ว่าอาจารย์บ่จับคู่ให้นะครับ แต่นะครับเพิ่นโชคดีอยู่พี่น้อง FC ครับ ถ้าอยู่ใกล้กันหรือว่า ได้คุยกันกับแอดนะครับโค้งสุดท้ายนะครับ ก็จะมีโอกาสนะครับอาจารย์ก็บ่โทรมานะครับ หลังหวยลาวพัฒนาออกเพิ่นจังค่อยโทรมานะครับพี่น้อง FC อ่ะมาตามต่อนะครับเนาะ คุยกันไปจักหน่อยเพราะว่าเลขก็บ่หลายคู่คือเก่านะครับพี่น้องเหลือ มีอยู่บ่เกิน4คู่นะครับ ครับอาจารย์เพิ่นให้มาตัวเน้น <coughs> ตัวเน้น2คู่ตัวรอง2คู่นะครับ เอาออกพร้อมกันกับรัฐบาลไทยนะครับพี่น้อง FC <coughs> โอ้ยแม่งไหลนะครับพี่น้อง ครับเพราะว่าตอนดึกมาเนี่ยแม่งเริ่มไหล พอแอดอยู่หน้าบ้านสวนคือเก่านะครับเนาะ เอา รอบนี้นะครับพี่น้องนะครับชุด อาจารย์เน้นย้ำว่านะครับ พี่น้องอย่าลืมตัดสร้อยเอานะครับ ครับให้ตัดเลนเอานะครับเนาะ เด็กเปิ้นให้มาแบบใดนะครับก็ บางที่นะครับคือจังอาจารย์เพิ่นเน้นให้พี่น้องเฮาก็คือ90 00กับ10นะครับก็ ถือว่าผิดพลาดอย่างแห้งนะครับ แต่ว่าส่วนอาจารย์เวียงจันทน์บ่ผิดพลาดนะครับเพิ่นแต่อยู่เพิ่น ตัดเลนเอาคือกันเนาะครับเนาะก็คือเพิ่นจับคู่91พร้อมนะครับ แต่มาส่งมาให้แอดนะครับแอดก็ได้ถามอยู่ว่าอาจารย์ก็บ่จับคู่91นะครับ เพิ่นก็ว่า มันสิออก90นะครับ ก็เลยมาออก91นะครับพี่น้องเสียพอผลหวยลาวพัฒนาออก549 591นะครับผลหวยลาวพัฒนาออก549ครับนี่ผลหวยลาวพัฒนาออกกับพี่น้องสิ เอาเป็นที่น่าเสียดายอยู่ อาจารย์เวียงจันทน์เพิ่นก็บอกอยู่ว่าโอ้เสียดายนะครับ ถ้าผู้ใดป้องนะครับผู้ใดป้องผู้ใดนั่นก็ สิได้สิโชคสิหมานคือเก่านะครับ เอางวดประจำวันศุกร์นะครับที่2นะครับเดือนเมษายน2568สายด่วนวงในนะครับ ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ เอาอดสาอยู่เป็นหมู่กันนะครับพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ก็ดึกนะครับ คุยกันก็เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับพี่น้อง FC ครับเป็นว่าหลุดออกมาคือเก่านะครับเลขสั่งออกสั่งล็อกนะครับเนาะ อันนี้นะครับแอดกะ เว้าตามที่อาจารย์เพิ่นให้มานะครับ เอาเลขวินนะครับพี่น้อง FC วิน4ตัวนะครับ รอบนี้นะครับ บ่3ตัวเด้อพี่น้อง FC การบั้นพี่น้องนะครับอาจจะเข้มงวดกว่าเก่านะครับ เอาเลขวิ่งนะครับเนาะ เลขวิ่ง9กับ0นะครับพี่น้อง เอาจงค่อยรอ วันนี้นะครับอาจารย์บอกว่าสิมาโค้งสุดท้ายนะครับมีโค้งสุดท้ายอีกนะครับจะมาย้ำ บ่ได้ย้ำยังนะครับพี่น้องที่ย้ำก็คือว่าเพื่อบางที่ตัวเลขมันเปลี่ยนแปลง ครับระหว่าง2ตัวนี้เพิ่นสิเลือกเอาตัวใดเป็นตัวเด่นเนาะครับเนาะ9กับ0นะครับ จับคู่นะครับ เน้นๆนะครับ94กับ90นะครับพี่น้อง FC ตัวรองนะครับ เอามีอยู่แค่นี้เนาะครับเนาะแนวทางลาวพัฒนา ครับเลข3ตัวมีอยู่2ตัวนะครับพี่น้องซี่2ชุดนะครับ เดี๋ยวอยากจะลงให้อีก ครับอันนี้คือเลขวิ่งได้พี่น้องซี่นะครับอันนี้วิ่งนะครับเนาะ เน้นๆตัวรองนะครับ ครับตัวเน้นนะครับก็คือเลข94นะครับกับ90นะครับ ส่วนตัวรองก็50กับ54เลข3ตัวนะครับ490 590นะครับ เอาเพิ่นวงกลมให้ ก็คือ490นะครับ นี่ล่ะพี่น้อง ตัวเน้นของเพิ่นนะครับ94กับ90เอาตัวร่องก็บ่แม่น เป็น2ร่องผู้ใดคือกันนะครับเนาะก็คือ50 54ครับอาจารย์บอก กันออกมาแล้วเนาะครับเนาะ สำหรับรอบนี้นะครับ ครับคัดออกมาแล้วนะครับพี่น้องซี่ครับบ่แม่นเลขสูตรแต่ว่าเพิ่นให้มานะครับ จริงๆเพิ่นให้มามันเป็นเลขใหญ่เด้พี่น้องซี่ครับเป็นเลขมาจังซี่เนาะครับเนาะ ครับ วงในลาวเนาะครับให้มา เงียบออกมาเนาะครับเนาะ หลุดออกมาก็คือมีเก้ามี4มี5มี0นะครับ มี9มี4มี5มี0นะครับ อันนี้เพิ่นจับคู่ให้นะครับพี่น้องซี่ เอาส่วนตัวใดนะครับที่อาจารย์ยังพันจับพิจารณาเอานะครับพี่น้องซี่ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ก็มี40นะครับที่อาจารย์เพิ่นบ่จับให้เอาระมัดระวังให้ดีนะครับพี่น้องซี่ กับแนวทาง ลาวพัฒนาของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับ เอาเดึกแล้วแอดขอตัวพักผ่อนก่อนเนาะครับเนาะ พี่น้องนะครับ รัฐบาลไทยนะครับของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับพี่น้อง ลืม ลงให้พี่น้องเฮานะครับ ครับเพิ่นว่าคาเทียมมันโศกมันหมาน้ำกันนะครับ2/4/68ครับอาจจะมีเสียงพัดลมนะครับพี่น้องซี่แอดเปิดพัดลมเพราะว่ามันร้อนนะครับ เสียงอาจจะรบกวนจักหน่อยนะครับ รัฐบาลไทยวิ่งนะครับ ครับวิ่ง9ตัวเดียวนะครับ ของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับ จับคู่นะครับเป็นจับคู่ให้ก็คือ90 91 93 94นะครับ พี่น้อง FC ครับ แคปหน้าจอนะครับเนาะรัฐบาลไทยของอาจารย์เวียงจันทน์อุ้ยแม่งนะพี่น้อง ครับเดี๋ยวอยากจะให้พี่น้องเขาแคปหน้าจอไปนำกันกับเลขลาวพัฒนาของอาจารย์นะครับ แคปหน้าจอนะครับพี่น้อง FC เอาวิ่ง9ตัวเดียวนะครับจับคู่90 91 93 94นะครับสำหรับ รัฐบาลไทยนะครับเลขสูตรของเพิ่นอันนี้เลข มีที่มานะครับ เป็นลาวพัฒนานะครับพี่น้องซี่ ออกมือเดียวกันนะครับรัฐบาลไทยจะออกก่อน เอาเด็กแล้วนะครับเนาะราตรีสวัสดิ์พี่น้องซี่ฝันดีครับ